สนับสนุนโดย SK 999 ปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ขวดเดียวเอาอยู่
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการผู้หญิงอยากสวยกับดิฉันแนทสิริรัตน์ค่ะ
ดิฉันน้ำสุกัญญาค่ะ เราสองคนก็มาพร้อมกับ 3 ช่วงของรายการนะคะที่ทำให้คุณได้รู้ถึงเรื่องราวเกี่ยวกับผู้หญิงมากขึ้น
ค่ะ ใช่แล้ว
วันนี้เราก็มีเคล็ดลับดีๆมาฝากคุณผู้ชมกันอีกแล้ว
ใช่ ก็บอกว่าผู้หญิงอย่าหยุดสวย
ก็มีคำถามเข้ามาอีกเยอะแยะมากมาย
อ๋อ ใช่ค่ะ
ถามมาว่า เนี่ยครีมที่เราเปิดใช้แล้วเนี่ยเราควรเอาไปแช่ตู้เย็นหรือเปล่า
อืม อ่า อื
แล้ว
ก็คือเหมือนประมาณว่าเราเก็บรักษาครีมไว้ในตู้เย็นอะไรอย่างงี้มันจะช่วยยืดอายุของครีมได้อีกใช่ไหมหรือเปล่า
แต่ แนทเนี่ยครีมที่เปิดใช้แล้วแนทเอาไปแช่ตู้เย็นหรือเปล่า
ครีมที่เปิดใช้แล้วส่วนใหญ่นั้นไม่ค่อยเอาครีมแช่ตู้เย็นเออเพราะว่าแต่บางคนอ่ะเป็น
แต่บางคนเคยเห็นเพื่อนแม้แต่โลชั่นหรืออะไรก็ตาม
ใช่ ไม่ชอบอะ
นางแช่หมดเลย
ไม่ชอบอะเหมือนประมาณว่าเอาครีมไปแช่แล้วมันเย็นๆใช่ไหมพอมาโดนหน้าเรารู้สึกแปลกๆหรือบางทีมันก็อาจจะแบบตู้เย็นเย็นเกินครีมมันก็แข็งๆไปบ้างเออไม่ชอบไม่ชอบใช่
มาโดนหน้า แข็ง ไม่ชอบใช้ครีมแข็งอย่างนั้น แต่วันนี้ค่ะน้ำจะมาไขข้อข้องใจเกี่ยวกับครีมที่บอกว่าเปิดใช้แล้วเนี่ยจะเอาไปแช่ตู้เย็นหรือเปล่า
ค่ะ อ่า อ๋อ
ผลลัพธ์ที่ได้นะคะจากครีมที่ใช้แช่ตู้เย็นค่ะเขาบอกความชุ่มชื้นเย็นสบายเวลาหยิบออกมาทา
ค่ะ อืม อ๋อ
ขอบอกว่าผิวหน้าเราเนี่ยบางทีปะทะกับความชุ่มชื้นกับความเย็นเนี่ยมันก็เหมือนได้ดื่มน้ำเย็นๆสักแก้วหนึ่ง
ค่ะ อืม อือหือ
เวลาออกไปไหนมาไหนร้อนๆทำให้สดชื่นขึ้น
อืม มันก็แบบว่าสดชื่นอะไรอย่างงี้ อ๋อค่ะ
นั่นแหละก็คือบางคนเนี่ยเขาชอบอย่างนั้นเขาก็เลยเอาไปแช่ตู้เย็น
อืม
แต่ก็ไม่ได้แบบว่าห
ก็แล้วแต่คน
ลักว่าครีมจะดีขึ้นหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่า
อ๋อมันก็ไม่มีแบบว่าข้อพิสูจน์ออกมาแบบแน่ชัดอะไรอย่างนี้
แค่แบบว่าบางคนชอบแล้วทำให้หน้าชุ่มชื้นขึ้น
อ๋อ
แล้วเขาบอกว่าข้อที่2เนี่ยน่าจะเป็นคนผลเสียมากกว่านะเพราะบอกว่าเชื้อโรคที่เกาะอยู่ในตู้เย็นเนี่ยเพราะว่าตู้เย็นเราเนี่ยเป็นในชีวิตประจำวันเนี่ยแช่ของแห้งของแข็ง
ค่ะ ค่ะ อืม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  ใช่เลย แช่อะไรมาบ้างใช่ปะ ผัก
ขนมผักปลา
หมู
แช่หลายๆอย่างต่างๆเยอะแยะมากมายเลยแล้วทีเนี้ย
อืม พูดอย่างนี้แล้วอยากจะเอาครีมที่บ้านออกจากตู้เย็นเลยอะ
<laughs> พอเราเอาครีมไปแช่เนี่ยเชื้อโรคที่มันอยู่ในตู้เย็นเนี่ยมันก็ไปติดไปเกาะอยู่ที่ฝาแล้วพอเราจะไปเปิดฝาเนี่ยมือเราก็ต้องไปแตะฝาก่อนใช่ไหมแล้วก็ไปแตะครีมแล้วนั้นเนี่ยเชื้อโรคมันก็จะมาอยู่ที่หน้าเรา
อ่า ใช่ ใช่ อ๋อ อืม
มันก็ก่อให้เกิดสิวหรือว่าเชื้อโรค พืดผดผื่นต่างๆเยอะแยะมากมายเลย
น่ากลัวจริงๆ อืม
สำหรับคนที่แช่ครีมไว้ในตู้เย็นนะก็ต้องรักษา
ค่ะ
ความสะอาดในตู้เย็นอีกด้วย
อืมแต่ว่าแบบว่าถ้าบางคนนะคะสมมติว่ามีปัญหาอะไรกับหน้าอะไรอย่างนี้คือแบบ
ก็ต้องดูแลดิ อืม
หน้าไม่เรียบเนียนหรือว่าอะไรอย่างนี้ก็คงไม่เกี่ยวกับการที่เอาครีมไปแช่ตู้เย็น
เออ ก็ไม่เกี่ยวนะ
เนาะเออถ้าเกิดว่าหน้าแบบว่าจะเป็นอย่างนั้นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
หน้าเป็นหลุมเป็นบ่ออะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อ๋อเป็นหลุมเป็นบ่อตกปลาเถอะ
อาจจะไม่เกี่ยวกับตู้เย็นแล้วนะคะ
<laughs> เออ
อ่ะ
อ่ะข้อต่อไป
มาดูข้อต่อไปค่ะ
ค่ะ
ตัวครีมอาจเพิ่มประสิทธิภาพหรือลบประสิทธิภาพออกก็ได้เขาเรียกว่าประสิทธิภาพเสื่อมก็ได้
อืม เออเออเออใช่เพราะว่า
เพราะว่าบางทีเนี่ยสาวๆไปเก็บครีมไว้ในตู้เย็นแต่ว่าครีมบาง่ชนิดเนี่ยมันก็ต้องดูอุณหภูมิด้วย
ใช มันต้องอยู่แบบเขาอาจจะมีเขียนว่าในอุณหภูมิห้อง
อืม อืม
เออหรือว่าอะไรอย่างนี้ใช่
เท่าไหร่เราก็ควรเก็บไว้ใน ที่ที่มีอุณหภูมิพอเหมาะไม่เย็นจ่นเกินไปหรือร้อนจนเกินไปนะ
ใช ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าบางทีมันก็อาจจะทำให้แบบครีมนั้นเสื่อมสภาพได้
อืมถูก
อายุหมดอายุการใช้งานเร็วขึ้น
ใช่ ใช่
มาดูวิธีการรักษาบำรุง
ค่ะ ค่ะ
ครีมที่ดีนะคะเขาบอกการรักษาที่ดีที่สุดก็คืออุณหภูมิเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่าต้องเก็บไว้ในอุณหภูมิพอเหมาะอุณหภูมิ
อ่ะฮะ อืม พอเหมาะ
ปกติคือไม่หนาวไม่ร้อนจนเกินไปหรือเย็นจนเกินไป
ไม่ร้อนจนเกินไปแล้วก็ไม่เย็นจนเกินไป
โดยประมาณก็คือ25องศานั่นเอง
อ่า ค่ะ อืม
แต่ถ้าเกิดเก็บไว้ในรถอย่างเราไปไหนเนี่ยเราเก็บไว้ในรถเราก็ต้องมีควรมีกระเป๋า
อืม ใช่ก็คือเหมือนห่อหุ้มมันนิดนึงอ่ะเออถ้ามาวางไว้แบบเข้าใจบางทีบางคนแบบแต่งหน้าทาครีมในรถอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือ
เก็บ ในกระเป๋า ห่อหุ้มนิดนึง อืม
ใช้ เขาเรียกว่าอะไรล่ะวางไว้ตรงนั้นเลยอ่ะเออแล้วแบบ
วางไว้ตรงไหนก็ได้เห็นตรงไหนว่างก็วางไว้อะไรอย่างนี้
พอแดดส่องนู่นนี่นั่นมันอากาศร้อนใช่ไหมมันก็ทำให้ครีมเสื่อมสภาพ
ใช่ ในรถเนี่ยร้อนนะเพราะว่าโดนแสงแดดบ้างอะไรบ้าง
ใช่ เดี๋ยวนี้นะคะไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะความร้อน
ใช่
ร้อนเกินบรรยาย
แน่นอน
ใช่
อ่ะมาถึงข้อต่อไปค่ะเขาบอกว่าระวังการใช้มือเพราะนิ้วมือของเราเนี่ยสกปรก
อืม ใช่
เพราะว่าเราไปหยิบไปจับอันนู้นนี่นั่นเชื้อ
อ่า
โรคบ้างอะไรบ้างฝุ่นบ้าง
ถ้าเรา อ่าแล้วเราก็ยังมาแบบว่ามาจับแบบแตะครีมอะไรอย่างนี้จริงๆถ้าเราสมมติเรามือเราสกปรกเนี่ยไม่ใช่แค่หน้าเราที่มีปัญหาด้วยนะ
อืม อืม ใช่ อืม
ไอ้ส่วนครีมที่เหลือเนี่ยในตลับเนี่ยมันก็ส่งผลเสียได้เหมือนกันนะ
ใช่ เชื้อโรคไงมันจะไปอยู่ในนั้น
ใช่
บางทีมันก็ไปรวมตัวกันอยู่แล้วเราก็มาทาหน้าเราทุกวันอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม อืม
นี่แหละผลเสียเกิดสิวบ้างผดผื่นคันบ้าง
ใช่ เต็มเต็ม
ใช่
ค่ะ
อ่ะเขาบอกว่าข้อสุดท้ายปิดฝาครีมให้สนิท
อืม อ๋ออันนี้เป็นวิธีง่ายๆแล้วก็
ง่ายๆมากๆเพราะบางคนเนี่ยเปิดบางทีเปิดทิ้งไว้นานก็ไม่ได้นะเชื้อโรคมันอาจจะตกลงไปได้
ต้องทำเลยแหละ เออ ใช่แบบ เป็นฝาเป็นครีมที่แบบเป็นฝาหมุนๆอะไรอย่างงี้เนาะแต่ว่าคือปิดไว้ก็คือเอาครอบไว้เฉยๆอะ
บางทีเปิดแล้วอะทาจนแบบแตะแต้ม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 แต่ว่ารอทาเสร็จก่อนจะปิดเชื้อโรคมันก็อาจจะตกลงไปแล้ว
อืม อืม อื
นั่นก็เป็นแบบวิธีง่ายๆนะที่แบบว่าเราก็ทำเองได้อะ
ม
มันอยู่ที่ความสะเพร่าของเรา
อืม แบบอยู่ที่ความขยัน
เออ ความขยัน
ขยัน <laughs> คือบางทีเราทาครีมอะเนาะแต่บางคนนะบางคนแบบเป็นคนที่แบบรักษาผิวหน้ามากแบบ
อืม อืม
เขาเรียกว่าละเอียดอ่อนทุกอนูของความแบบว่าดูแลเอาใจใส่เลยอะ
อืม อืม
นู่นก็ไม่ได้นี่ก็ไม่ได้ต้องล้างมือก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออเขาก็แบบว่าส่วนตรงนี้เขาก็คงแบบว่าไม่ต้องมาแบบอะไรมากมายถูกไหม
อืมนี่ก็มัน
เออแต่อย่างเราอะนะ
เออ
เออแบบว่าเราอาจจะไม่รู้ก็ได้เฮ้ยวางทิ้งไว้ตรงนี้อุณหภูมิห้องไม่ดีอย่างนี้มันจะเป็นอย่างนี้เหรอ
ก็แบบ ง่ายๆหยิบจับง่ายอยู่ตรงนี้แหละง่ายดีเอออะไรอย่างเงี้ย
อืม บางคนว่ามันอยู่ที่แบบว่าเออเขาเรียกว่าอะไรอะความมักง่ายของเรานั่นแหละอย่างที่น้ำบอกเออหรือว่า
มักง่ายเออ ก็ง่ายๆคือความมักง่ายไง
ใช่หรือว่าจะแบบว่าเออเรามีเวลามากน้อยที่จะทำแบบ
อืม
ของพวกนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่แบบว่าควรทำนะคะเพราะว่าค่รีมกับหน้าเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ
เออ ใช สำคัญมากๆอืม
คู่กันอะเออถ้าสมมุติว่าเราบกพร่องในจุดนี้แบบ เหมือนแบบมีเชื้อโรคอะไรนิดนึงมันส่งผลเสียแบบว่าทั้งหมดเลยอะ
อืม เออ
เออ
แล้วไม่ใช่แค่วิธีพวกนี้นะสำหรับการดูแลหน้าเราก็ต้องดื่มน้ำเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องดูแลตัวเองขัดหน้าบ้างพอกหน้าบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม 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 อืม
เออมันก็ช่วยได้
ช่วยได้เหมือนกัน
ไม่ใช่แค่ครีมอย่างเดียวที่ช่วยให้ผิวหน้าเราสวยเราก็ต้องดูแลอีกเยอะแยะมากมาย
อืม ก็อย่างที่ว่าก็คือแบบว่าต้องรับประทานอาหารใช่ไหมให้ครบห้าหมู่
ให้ครบห้าหมู่อืม
แล้วก็แบบว่าทานน้ำเยอะๆวันละ
พวกผักสดผลไม้อะไรเงี้ย 6 ถึง8 แก้วเออ
กี่ เออแปดแก้ว 6 ถึง 8 แก้วอืมออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ
อันนี้สำคัญ 6 ถึง 8แก้วนี่คืออย่างน้อยนะ
อย่างต่ำแต่ที่เขาบอกว่า2
อืมอย่างต่ำ
ลิตรปะ
เออ 2 ลิตรวันหนึ่งอะ
ที่ เออ
วันละ2 ลิตรผิวมันจะไม่แห้งผิวชุ่มชื้น
อืม
มันจะได้ทั้งตัวเลยไง
ผิวสวยอะแล้วก็แบบ
เออ
พักผ่อนให้เพียงพอ
อืม
อะไรอย่างนี้เนี่ยช่วยได้แน่นอน
เออพวกเหล้าพวกบุหรี่อะไรอย่างนี้ถ้าเลี่ยงได้ก็คือ
เลี่ยง
เลี่ยงเลย
ลดละ
เลิก
แล้วก็เลิกได้ก็เลิก <laughs> แต่บางคนจะเลิกไม่ได้หรือเปล่า
นะ อันนี้ก็ไม่รู้ <laughs> แล้วแต่คน
เออ เนาะแต่ว่ามัน เออมันก็ต้องเบาๆกันไปเอาละค่ะรู้อย่างนี้นะคะสาวๆคนไหนที่แบบยังดูแล
อืม
รักษาครีมได้ไม่ถูกวิธี
อืม
วันนี้น้ำก็บอกไปแล้วเออ
บอกไปแล้ววิธีให้หายข้องใจกันไปแล้ว
ใช่บอกวิธีไปแล้ว ส่วนช่วงหน้านะคะนั้นมีเรื่องที่น่าสนใจเกี่ยวกับคอลลาเจน คอลลาเจนที่เป็นที่นิยมอยู่ในปัจจุบันนี้
อืมคอลลาเจน ชงใช่ไหม
ไม่รู้ว่ายังไงติดตามผมได้ช่วงหน้าค่ะ
อืม
SK 999 ปุ๋ย NC เคมีชนิดน้ำ ช่วยพืชทุกชนิดเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น ให้อาหารได้ทั้งทางรากและทางใบในขวดเดียวกัน ใช้ง่ายไม่มีผลข้างเคียง นี่คือนวัตกรรมทางการเกษตรแนวใหม่ ลดขั้นตอนการหว่านปุ๋ยเม็ดได้มากมาย ใช้ปุ๋ยน้ำ SK 999 ฉีดพ่นทางใบ ขวดเดียวเอาอยู่ สนใจโทร 02 105 6666 02 105 6677
ค่ะกลับเข้ามาสู่ช่วงที่2ของรายการนะคะอย่างที่บอกไปเมื่อกี้เป็นเรื่องราวของคอลลาเจนเออ
อืม คอลลาเจนเออ
น้ำรู้จักคอลลาเจนหรือเปล่า
รู้จักสิเพราะว่าฉันก็ชงดื่มอยู่เหมือนกันเออเพราะว่าทำงานหนักๆเนี่ยดื่มคอลลาเจนแล้วมันช่วยได้
อืม จริงเหรอ
ผิวหน้าเรามันโทรมไงบางทีพักผ่อนน้อ๋ยอืม
อ อ ก็คือมันอาจแบบจะช่วยซ่อมแซม
ไปซ่อมแซมค่ะภายในไง
อ๋อเออก็ดีนะ
อืม เออแล้วตัวเธอไม่ทานเหรอคะ
ไม่เคยทานค่ะ
<laughs> คอลลาเจนเนี่ยบอกเลยมันมีสองรูปแบบทั้งแบบชงและแบบเป็นเม็ด
อ่า อ่าใช่เคยได้ยินมา
แต่ แบบชงมันจะเห็นผลเร็วกว่า
จริงเหรอแล้วว่าแบบเม็ดเห็นผลกว่าเพราะว่าเหมือนชงเนี่ยน้ำมันจะเป็นดูเจือจางแต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็นแบบเป็นเม็ดเนี่ยมันจะดูแบบอัดแน่นเหมือนมีคุณภาพมากกว่า
แบบ แต่เคยลองสองแบบแล้วแบบชงมันดีกว่า
อืม แต่เราต้องทานในปริมาณที่เยอะป่ะน้ำแล้วก็เรื่อยๆป่ะ
เออ ก็เรื่อยๆต้องทานเรื่อยๆ
ต่อเนื่องต่อเนื่องไป
เออต่อเนื่องมันถึงจะเห็นผล
ก็แต่ว่าเห็นก็ราคาก็โอเคอยู่นะ
อืมมันก็มีหลายราคาไง
อ่ามันก็อยู่ขึ้นอยู่กับ
ทั้งถูกทั้งแพงหรืออะไรเงี้ย
ไอ้นี่ป้าเขาเรียกว่าอะไรอะแบบ
ความเข้มข้นมันเหรอ
เออความเข้มข้นของคอลลาเจนอะไรอย่างเงี้ย
อืมแล้วแต่แบรนด์ของเขาด้วยอืมมันขึ้นอยู่กับแบรนด์ด้วย
อืมถ้าแบบแบรนด์ดังที่ได้ยินทั่วไปมันก็แพงหน่อย
แบรนด์ดังมันก็แพงโอ้ อืม
เออ
มาถึงมาดูคอลลาเจนค่ะเขาบอกว่าที่แท้จริงแล้วนะคะมันคือโปรตีนที่อาศัยอยู่ในร่างกายของเรานะถึง 75%มีลักษณะเป็นเส้นใยที่มีความยืดหยุ่นนะคะ
ค่ะ อื ม อืม อือหือ
ได้ดีแล้วก็ทำงานร่วมกับอีลาตินซึ่งทำหน้าที่ปกป้องและรองรับไปจนถึง
อ๋อ
ช่วยเชื่อมอวัยวะต่างๆในร่างกายเราด้วยอาทิเช่นกระดูกเอ็นเนื้อเล็บ
อ๋อเหมือนช่วย ซ่อมแซมอืม อืมน่ากินทั้งนั้นเลยนะคะเออกระดูกเอ็นเนื้อไม่ใช่
อืมนี่เออน่ากินมาก พูดซะหิวเลยเออ
อ่า ส่วนคอลลาเจนนะคะในรูปแบบที่วางจำหน่ายเนี่ยมันอยู่ในท้องตลาดทั่วไปใช่ไหมก็อย่างที่เราเห็นกัน
อืม อืมใช่อย่างที่เห็นเห็นกันเลย
ใช่แต่เขาบอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันจะสกัดมาจากปลาทะเลน้ำลึก
อืม
หรือว่าจะเป็นพวกเปลือกหรือเกล็ดเนี่ยเป็นแบบเกล็ดส่วนต่างๆของสัตว์ทะเลเนี่ยที่ผสมอยู่รวมตัวกันอยู่
อืม อืม อืม
เขาเรียกว่าเป็นกลูตาไทโอนพวกกลูตาไทโอนวิตามินซี
อืม
วิตามิน E แล้วก็พวกอื่นๆอีกมากมายนะคะก็คือแล้วแต่แบบผลิตภัณฑ์แล้วแต่ยี่ห้อเลยแบบแตกต่างกันไป
อืม อืม
ทีนี้เขาบอกว่าตามแบบแต่ละแบรนด์ที่ได้กำหนดคิดค้นมาเนี่ยก็คือเพื่อเป็นแบบทางเลือกเลยสำหรับอย่างที่น้ำบอก
อืม อืม
เหนื่อยจากการแบบว่าทำงานนู่นนี่นั่นแต่ว่าเราก็ยังต้องแบบว่าคอลลาเจนเนี่ยจะช่วยแบบซ่อมแซมส่วนที่แบบว่า
เพลีย
ของร่างกายอ่ะ
ช่วยได้ส่วนหนึ่งแต่ไม่ได้ทั้งหมดหรอก
ใช่ ใช่มันทำให้เราแบบว่าดูมีสุขภาพดีขึ้นดูสดใสขึ้น
อืม ใช่
สำหรับแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรคนที่แบบเคยทานมานะที่แบบที่เขาเล่าๆกันมา
อืม แต่ ที่จริงเราก็ต้องพักผ่อนนะให้เพียงพอแต่นี่มันก็เป็นอีกตัวช่วยหนึ่งสำหรับคนที่พักผ่อนน้อยหรือไม่มีเวลาดูแลตัวเอง
อืม ใช่ ใช่ แต่ในช่วงนี้นะคะช่วงอัปเดตเทรนด์เนี่ยแนท
อืม
มีมาบอกว่าคอลลาเจนเนี่ยช่วยให้ผิวขาวใสได้จริงหรือ
อ๋อ
แต่ต้องเป็นคอลลาเจนแบบชงดื่มนะ
นั่นแหละมันก็มีเดี๋ยวนี้มันมีคอลลาเจนที่แบบผสมแอลกลูตาไงกลูตาไทโอน
อย่างที่บอก ใช่ ข้อดีที่น่าสนใจเนี่ยมันก็คือแบบว่าการชงดื่มใช่ไหมก็คือ
อืม
มันจะไม่ยุ่งยากนะคะแล้วก็เหมือนอย่างที่น้าบอกมันง่ายๆมันก็แบบใช้เวลาแป๊บเดียวอ่ะเหมือนเราชงแบบ
ใช่ ง่ายๆเออ คน
กาแฟอะไรดื่มอย่างนั้นนะคะซื้อง่ายไม่แพงด้วย
นิดนึงเออประมาณนั้น ใช่
แล้วก็ที่ส่วนข้อเสียก็คือแบบมันจะมีผลข้างเคียงของตัวยา
อืม
สำหรับบางคนนะคะเช่นกินแล้วแบบบางคนอาจจะเป็นหน้ามืดวิงเวียนศีรษะ
อืม
ใจสั่นไตทำงานหนักอันนี้คืออาการของคนที่แพ้ละ
อืม อืม
หรือว่าจะเป็นแบบว่าตัวยาอื่นๆ